วันนี้อยากจะเจาะในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบมาตรฐานที่เราใช้กันอยู่ในอุตสาหกรรม อยากจะให้อาจารย์ซ้อนเนี่ยอธิบายง่ายๆสั้นๆ ย่อยมาให้แล้วนะครับ สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ดูไลฟ์สดในวันนี้ให้เขาเข้าใจง่ายๆนะฮะคำถามแรกเอาแบบง่ายๆก่อน ก่อนที่จะไปเรื่องระบบมาตรฐานเนี่ยผมอยากจะถามอาจารย์ซ้อนว่าแล้วมาตรฐานคืออะไรครับทำไมองค์กรถึงจำเป็นต้องมีคำว่ามาตรฐาน
ก็จริงๆแล้วถ้าแปลตรงตัวในคำว่ามาตรฐานเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นกฎระเบียบหรือแนวปฏิบัตินะที่ที่ทุกคนจะต้องยึดยึดถือและการการทำงานนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีความหมายได้มากกว่านั้นแต่นี้ถ้าเราจะคุยกันในเฟสของมาตรฐานที่เรียกว่า
ครับ อืม
ไอ เอส โอ เนี่ยในตัวของ
ครับ
ไอ เอส โอ หรือ ไอ เอส โอ เองมันก็พูดโดยโดยตัวมันเองว่า ไอ เอส โอ ในพื้นฐานทุกคนน่าจะรู้จักตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับเพราะว่าในหลักสูตรวิชาก็บอกแล้วว่า
ครับ
ไอ เอส โอ แปลว่าเท่ากันเพราะฉะนั้นคำว่ามาตรฐานก็คืออะไรที่มันเหมือนกันหรือเท่ากันหรือเป็นรูปแบบเดียวกันนี่แหละครับนั่นก็คือคำว่ามาตรฐาน
อืม อืม แล้วถ้าองค์กรไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานหรือว่าองค์กรที่ไม่มีมาตรฐานมันจะมีปัญหาไงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยสองคนทำไม่เหมือนกันน่ะแต่สุดท้ายผลลัพธ์เหมือนกันเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันมันใช่ปัญหาไหม
ครับก็ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของความไม่สม่ำเสมอจากการไม่มีมาตรฐานมันก็ทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมามัน
ครับ
มันมันได้เหมือนกันแต่มันมีความแตกต่างกันนะครับมันอาจจะแตกต่างกันทั้งในเชิงเวลาหรือในเชิง quality ก็ได้เชิง quality คือคืออาจจะเป็นด้านรสชาติหรือบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าในองค์กรที่ไม่มีมาตรฐานนั้นมันก็จะจะบอกอยู่แล้วว่าความความไม่คงที่เชิงผลลัพธ์ในในผลลัพธ์ที่ไม่มีมาตรฐานมันจะมีผลจากความแตกต่างของผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ ก็แสดงว่าถ้าองค์กรเน้นไปที่ผลลัพธ์มากกว่าวิธีการเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้ตัววิธีการเนี่ยมันอาจจะมาทำลายอะไรบางอย่างที่มากกว่าผลลัพธ์ก็ได้
ก็ ครับ ใช่ใช่ครับคือในมาตรฐานเนี่ยมันมองมองในเชิงการการบริหารจัดการเราก็คงอยากได้
อา
output นะครับแต่การที่ได้ output ออกมาเนี่ยโดยที่เราไม่มีมาตรฐานหรือวิธีการจัดการที่ดี
ครับ
หรือการจัดการอย่างอย่างถ้าเรารู้จักกันในในอุตสาหกรรมก็คือการจัดการ สี่ เอ็ม ที่ดีเนี่ยจะเอาคนเข้ามาแบบไม่มีมาตรฐานไม่ได้ถูกสกรีนไว้ก่อนเนี่ยมันก็ให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้มีมาตรฐานก็คือเหมือนต้องไปดูในกระบวนการหรืองานของเราว่าเรามีเรามีวิธีการที่เป็นเป็นรูปแบบเดียวกันหรือไม่นะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันมันมันดีออกมานั่นเอง
ครับ